วันนี้ผมงงมากเลยนะ
พรรคก้าวไกลเป็นพรรคเดียวที่เป็นกองหน้าประชาธิปไตยตัวจริงเสียงจริงเหลืออยู่ในสภาเพียงพรรคเดียวแล้วพี่น้อง
ธนาธรก็ออกมา โจมตีเพื่อไทย
2 เดือนที่ผ่านมาคุณมองเห็นอะไรพรรคนี้ไปซื้อบ้านใหญ่ตระกูลใหญ่จังหวัดนี้จะไปอยู่พรรคไหนกระโดด hopping กันไปกันมาอันนี้ดูถูกประชาชนมากเหมือนไม่มีอุดมการณ์อะไรเลยแต่ละพรรคย้ายไปพรรคบางทีอยู่ขั้วรัฐบาลสนับสนุนรัฐประหารสนับสนุนเผด็จการมากระโดดกลับมาอีกฝั่งบางทีอยู่ฝั่งที่ไม่สนับสนุนเผด็จการย้ายกลับไปอยู่ฝั่งเผด็จการฝั่งพรรคทหารจำแลง
พรรคที่ประกาศว่าจะแลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์เป็นรัฐบาลมาถึง2รอบแล้วแต่ไม่เคยทำอะไรเลยพรรคก้าวไกลไม่ใช่เป็นคนหน้าอย่างหลังอย่างปากบอกแบบนี้แต่กักกักไม่รู้จะให้อิงอิงยังไงนะคะจะไปร่วมกับพรรคลุงป้อมแล้วจะไปร่วมกับพรรคลุงตู่พรรคก้าวไกลไม่ทำอย่างนั้นและขอให้สัญญาไว้ตรงนี้ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่เล่นการเมืองแบบตบจูบค่ะ
เหลือเชื่อมากๆ
เฮ้ยผมงงเว้ยที่คนบอกก้าวไกลเหมือนประชาธิปัตย์เฮ้ยมันชักเหมือนขึ้นทุกวันนะเนี่ย
นับถอยหลังสู่เลือกตั้งกันแล้วนะครับ ยุบสภาแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ 14 พฤษภาก็จะเป็นวันที่หมุดหมายของการเลือกตั้ง แล้วก็มาดูกันว่าเพื่อไทยจะแลนสไลด์ไหมประยุทธ์จะได้เท่าไหร่ และที่สำคัญก้าวไกลก็จะได้เท่าไหร่ อันนี้คือพูดในแง่ของพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งถึงตอนนี้อาจจะเรียกว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน แต่เปิดศึกกันอย่างค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว อาจจะมีความรู้สึกระหว่างกันเกิดขึ้นเยอะขึ้นหน่อยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา เนื่องจากคำปราศัยของคุณอมรัตน์ที่กาญจนบุรี แล้วก็คำให้สัมภาษณ์คุณธนาธรซึ่งตามมาด้วยคำพูดของคุณทักษิณเมื่อคืนวันอังคาร แต่ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันชัดเจนมาตั้งนานแล้วล่ะว่ามันจะต้องต่อสู้กัน คือโดยแนวทางของยุทธศาสตร์ของการเลือกตั้งของแต่ละพรรคมันชัดเจนว่า ลบกันแน่ๆ ไม่ต้องสงสัยเลย ความจริงตลาดแตกต่างกัน เพียงแต่มันมีตลาดที่มันเป็นทับซ้อนกันอยู่บ้างในโซนของฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งมันก็เลยแบบว่ามันก็มีการช่วงชิงซึ่งกันและกัน ก็ไม่ได้โทษว่าใคร แต่มันก็มาจากยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยก่อนคำว่าแลนสไลด์ของเพื่อไทย เราจะเห็นว่าแลนสไลด์ของเขาเนี่ยแบ่งใจไม่ได้ ไม่กาเพื่อไทย2ใบได้ประยุทธ์เลือกพรรคอื่นได้ประยุทธ์ไม่มีพรรคพี่พรรคน้องคำว่าไม่มีพรรคพี่พรรคน้องเนี่ยอาจจะมุ่งไปที่ไทยสร้างไทย เพราะว่าในทางอีสานเนี่ยเป็นคู่แข่งกันค่อนข้างจะชัดเจนในแง่ที่แบบแย่งฐานซึ่งกันและกันค่อนข้างมากในแถวภาคอีสานจากคะแนนนิยมของคุณหญิงสุดารัตน์แต่ว่ามันก็ชัดเจนว่าเพื่อไทยเนี่ยประกาศแน่นอนว่าเรียกร้องให้เลือกเพื่อไทยพรรคเดียวเท่านั้นไม่งั้นจะได้ประยุทธ์กลับมาอีกเพื่อปิดสวิตช์ประยุทธ์ทำนองนี้นะฮะขณะที่ก้าวไกลบอกปิดสวิตช์3ปอแล้วก็มันก็เกิดวิวาทะในช่วงที่มองกันว่าเพื่อไทยจะรวมกับพลังประชารัฐไหมเพื่อไทยก็บอกว่ากัดฟันเพื่อบอกว่าไม่รวมพลังประชารัฐแน่ๆ310 เสียง 310 มาจากไหนอะฮะ310 ก็คือแบบเพื่อไทยก็ต้องประกาศยุทธการที่บอกว่าตัวเองเนี่ยก็คือต้องกลับไปสู่ความเป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวในฝั่งประชาธิปไตยมันก็จะเป็นยุทธศาสตร์ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก้าวไกลหรือแม้แต่เสรีรวมไทยเองก็ต้องตีฝ่าวงล้อมตัวนี้ว่าทำอย่างไรที่จะตีฝ่าปฏิบัติการจิตวิทยาของเพื่อไทยผมเรียกว่าปฏิบัติการจิตวิทยาก็คือว่าการสร้างแบบเรียกว่าเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์คุณต้องเลือกเพื่อไทยพรรคเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะชนะประยุทธ์อันนี้มันก็เหมือนกับแบบเป็นการปลุกไปสู่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วว่านี่ไงล่ะเพราะคุณไม่ยอมเลือกเพื่อไทยประยุทธ์ก็เลยได้แต่ความจริงแล้วไม่ขนาดนั้นนะครับไม่ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกตั้งปี62เนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งตามคะแนนสัดส่วนไอ้สิ่งที่เพื่อไทยคาดหวังก็คือว่าเพื่อไทยคาดหวังจะได้เกินจากเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองได้ขึ้นไปเยอะๆซึ่งมันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะคะแนนมันแบ่งกันไปหมดถ้าเราพูดกันจริงๆคะแนนของเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้หายไปกับอนาคตใหม่เท่านั้นคะแนนอนาคตใหม่6ล้านกว่าเอากันจริงๆมันอาจจะเป็นคะแนนไทยรักษาชาติโดยประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่เหลือมันไปกับตัวบุคคลที่ไปกับพลังประชารัฐอย่างเช่นคุณกำแพงเพชรไปแบบทางเพชรบูรณ์หรือสุโขทัยคุณสมศักดิ์อะไรพวกนี้นะฮะมันไปแบบนั้นด้วยแม้แต่ภูมิใจไทยก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะจาก 3% กว่าๆเป็น 10% ประชาธิปัตย์นี่ลดลงประชาธิปัตย์ลดลงไปไหนลดลงไปพลังประชารัฐแต่ขณะเดียวกันประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งก็กลับมาที่อนาคตใหม่อย่าไปแซวนะฮะว่าตกลงแล้วอ๋อเขาจะเป็นประชาธิปัตย์เหรอผมก็จะบอกว่าก้าวไกลประชาธิปัตย์มันต่างกันเยอะมันตรงที่ว่าประชาธิปัตย์ตั้งขึ้นมาก็ตะโกนในโรงหนังก้าวไกลมันตั้งขึ้นมาในยุคที่คนชั้นกลางในเมืองรุ่นใหม่เนี่ยกลายเป็นฝ่ายที่ต่อต้านพลังอนุรักษ์นิยมแล้วมันก็เลยเกิดอนาคตใหม่คราวนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไปสู่จุดไหนผมคิดว่ามันก็คือเขาก็ต้องสู้กันอย่างนี้แหละถ้าเราดูจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมนะฮะใน BBC ไทยเขาก็ยอมรับว่าเพื่อไทยก็จะเน้นปากท้องเป็นหลักแล้วก็ประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้ทิ้งแต่หมายถึงว่าประเด็นหลักของเพื่อไทยคือปัญหาปากท้องเป็นปัญหาเฉพาะหน้าประชาธิปไตยไม่ได้ทิ้งแต่ให้น้ำหนักต่างกันใช่ไหมฮะแล้วก็บอกว่าบางพรรคดูอาจจะมีความหวังอยากเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศวิธีคิดของเขากับเพื่อไทยต่างกันแต่ว่าไม่เอ่ยชื่อพรรคไหนมันชัดเจนว่าทั้งสองพรรคเนี่ยจะต้องเปิดศึกซึ่งกันและกันแล้วสุดท้ายก็เลี่ยงไม่ได้ที่คงจะต้องเอ่ยชื่อซึ่งกันและกันในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือแบบวิถีของก้าวไกลก็คือวิถีที่จะมุ่งไปสู่การที่บอกว่าเขาจะกดดันทางการเมืองมากกว่าแล้วก็เพื่อไทยก็หวังว่าจะเป็นพรรคที่กวาดคะแนนเสียงได้มากกว่าซึ่งแน่นอนมากกว่าอยู่แล้วเพื่อไทยเป็นพรรคหลักพรรคใหญ่ผมอธิบายในเชิงยุทธศาสตร์ผมบอกว่าเพื่อไทยคือพรรคแมสพรรคที่กว้างใหญ่พรรคที่แบบว่าเอามวลชนวงกว้างเอาเรื่องปัญหาปากท้องอาศัยการที่ประยุทธ์เนี่ยนะฮะทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่มา9 ปีนั้นเพื่อไทยก็ฝากทำให้เป็นที่พึ่งความหวังของประชาชนที่วงกว้างที่หวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นก็จะเลือกเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่นี้เนี่ยเพื่อไทยก็จะเป็นพรรคที่ดึงคนต่างๆเข้ามาแล้วแม้แต่นักการเมืองก็จะมีความหลากหลายเอาพวกบ้านใหญ่กลับมาเอาอะไรกลับมาดึงคนให้เปลี่ยนใจอย่างเช่นเสี่ยโรงมันที่โคราชอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นวิถีเพื่อไทยที่จะทำอย่างนั้นเพื่อจะเอาชนะขณะเดียวกันก้าวไกลก็จะไปสู่วิถีของการที่เขามุ่งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญการแก้ไปถึงโครงสร้างการพูดถึงปฏิรูปกองทัพแล้วก็การพูดถึงการแก้112อะไรต่างๆเหล่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันสู้กันนั่นแหละแต่ถ้ามันออกมา สิ่งที่มันควรจะสมดุลที่มันจะออกมาถ้ามันออกมาให้สมดุลก็คือเพื่อไทยชนะพอที่จะเป็นรัฐบาลชนะพอที่เป็นรัฐบาลแล้วก็ต่อรองกับอำนาจคือเราต้องยอมรับว่าคุณชนะเลือกตั้งยังไงคุณไม่มีปืนคุณไม่มีศาลคุณต้องต่อรองกับอำนาจต่อรองประนีประนอมกับอำนาจว่าตกลงจะขอเป็นรัฐบาลขอไฟเขียวเป็นรัฐบาลแล้วก็ขอแก้กติกาให้มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นระดับหนึ่งแต่คงเปลี่ยนอะไรได้ไม่ได้มากเท่าที่ฝ่ายก้าวหน้าหรืออะไรต่างๆนี่คาดหวังคนฝ่ายประชาธิปไตยคาดหวังมันคงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันจะได้มากได้น้อยมันขึ้นอยู่กับการที่ก้าวไกลได้คะแนนเสียงมากแค่ไหนที่จะเป็นพลังกดดันซ้ำอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่ายุทธศาสตร์ของกว้างฝ่ายประชาธิปไตยเป็นอย่างนั้นแต่ทั้งสองฝ่ายก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะสู้กันโดยที่ประชาชนก็จะเลือกเองประชาชนก็ต้องเข้าใจว่าตกลงเราจะเอาอะไรคนวงกว้างที่เขาคิดเรื่องปากท้องเขาก็อาจจะคิดเรื่องว่าเขาก็เอาเพื่อไทยคนที่คิดเรื่องว่าหวังให้มากกว่านั้นหวังให้การเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้นเขาก็จะเลือกก้าวไกลแล้วมันก็จะมีลักษณะของการที่มีความแตกต่างหลากหลายของคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ voter รุ่นใหม่อาจจะประทับใจกับตัวนักการเมืองแบบก้าวไกลมากกว่านักการเมืองแบบที่เขาดูเป็นคนชั้นกลางคนอายุน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนั้นมันก็จะเลือกกันไปตามสไตล์ของตัวเองซึ่งมันก็มีโอกาสของแนวโน้มของการที่ว่าก้าวไกลก็อาจจะมีคะแนนเสียงมากกว่าในชนบทในตัวเมืองในเขตกรุงเทพในเขตปริมณฑลที่มันมีคนชั้นกลางมากกว่าตรงนี้มันก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นแต่ชนะหรือไม่ชนะเป็นอีกเรื่องนึงเราก็ยังไม่รู้ไม่มีใครคาดเดาได้อันนั้นก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นรวมถึงแบบคนที่มันไม่ทับซ้อนกันยกตัวอย่างง่ายๆคนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้ไม่เอาประชาธิปัตย์ไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาเผด็จการแม้แต่พวกที่เคยเป็นเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งก็หันมาเลือกก้าวไกลอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก้าวไกลนะคือเกิดขึ้นมาเพื่อดึงคนที่เลือกประชาธิปัตย์เนี่ยมาอยู่ฝั่งประชาธิปไตยแล้วก็ดึงคนรุ่นใหม่อันนั้นก็จะเป็นโซนของก้าวไกลมันจะมีส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่หน่อยเดียวก็คือคนที่เคยเริ่มร่วมเคลื่อนไหวประชาธิปไตยมาปี 4950 ซึ่งมันจะแยกกันไปสองฝั่งคุณจะเลือกเพื่อไทยคุณหรือคุณจะเลือกก้าวไกลอันนี้คุณก็จะไปเลือกเองว่ายุทธศาสตร์คุณตกลงคุณมานั่งคิดว่าคุณจะลงปฏิริษีพรรคไหนดีกว่าคุณจะลงแบบสสเขตพรรคไหนสสเขตตรงนี้ทำยังไงที่เราจะให้ฝ่ายเราชนะแล้วคุณไปคิดของคุณเองอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนก็จะเลือกของตัวเองแล้วก็จะเลือกปฏิริษียังไงอะไรต่างๆแบบนี้แต่โดยธรรมชาติแล้วคนส่วนใหญ่ๆที่เลือกทั้งสองพรรคเนี่ยเลือกอยู่แล้วครับเลือกอยู่แล้วอย่างเช่นที่ผมบอกว่าคนที่เป็นแบบคนที่เคยประทับใจนโยบายไทยรักไทยต่างๆคนแบบส่วนใหญ่ในชนบทอะไรต่างๆก็อาจจะเลือกเพื่อไทยอยู่แล้วหรือว่าคนที่เป็นทำธุรกิจค้าขายอะไรต่างๆนี่เขาก็จะอาจจะเลือกไปทางเพื่อไทยอยู่แล้วอะไรต่างๆมันก็จะมีโซนอย่างนี้มันก็เป็นโซนที่มันเลือกอยู่แล้วมันก็จะมีอย่างนี้โซนที่แบบว่าเลือกก้าวไกลเนี่ยก็พวกที่มีความคิดทางการเมืองที่แบบว่าคิดว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรือพวกที่แบบว่าคนที่ประทับใจในลักษณะบุคลิกการอภิปรายในสภาการทำงานในสภาซึ่งมันเป็นสสแบบเหมือนยกสภามาจากยุโรปอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ในระบบของการที่แบบว่าคนที่มันเคยชอบประชาธิปัตย์แบบเนี้ยสไตล์อย่างเงี้ยเฮ้ยนี่แหละก้าวไกลแบบนี้แหละคนรุ่นใหม่คนที่เกิดมาใหม่ๆมันก็จะมีโซนของเขาทางนี้มันจะมีส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแล้วก็อันเนี้ยคือผมก็จึงบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเขาก็จะซัดกันไปอย่างนี้จนถึงวันที่14พฤษภาคมแล้วก็มันก็จะเป็นทิศทางของการที่แบบว่าประชาชนก็เลือกกันไปเองนะครับถึงตอนนั้นเราก็อาจจะต้องมุ่งหวังว่า มันควรจะมีลักษณะของการที่แบบว่าถ้าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลหรืออะไรก็ตามกระแสฝ่ายประชาธิปไตยควรที่จะบอกว่าคุณต้องเจรจากันก่อนเจรจากันก่อนมันหมายความว่าผูกมัดนะฮะหมายความว่าการเจรจาร่วมรัฐบาลควรจะเกิดขึ้นในฝ่ายที่ต่อต้านรัฐประหารสืบทอดอำนาจก่อนถ้าไม่สำเร็จค่อยว่ากันไปการยกมือโหวตให้มันควรจะโหวตให้สำหรับฝ่ายที่มาจากการต่อต้านรัฐประหารสืบทอดอำนาจก่อนแล้วค่อยว่ากันต่อไปว่าตกลงแล้วจะจัดตั้งรัฐบาลยังไงหรือไม่เงื่อนไขมันมีอะไรอีกหลายอย่างอันนั้นค่อยว่ากันแต่ว่ามันควรจะมีหลักการเบื้องต้นของฝ่ายประชาธิปไตยครับ